สารพันธรรมชาติ PODCAST
มีข่าวดีที่น่าตื่นเต้นที่สุดในรอบกว่า 3 ทศวรรษจากผืนป่ามรดกโลกห้วยขาแข้ง นั่นคือการกลับมาของพญาแร้ง เจ้านกกินซากผู้ยิ่งใหญ่ ที่ได้ชื่อว่าสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติของไทยแล้ว วันนี้ลูกพญาแร้งตัวแรกได้ฟักออกจากไข่ในป่าสำเร็จ นับเป็นแสงแห่งความหวังครั้งสำคัญของวงการอนุรักษ์ไทย ย้อนกลับไปในปี 2535 เกิดโศกนาฏกรรมขึ้น เมื่อพญาแร้งฝูงสุดท้ายในป่าห้วยขาแข้งตายยกฝูงจากการกินซากสัตว์ที่ปนเปื้อนยาเบื่อ นั่นคือจุดที่ทำให้พวกมันสูญพันธุ์ไปจากผืนป่าไทย และทำให้สถานะในระดับโลกของพญาแร้งเข้าสู่ภาวะใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง หลายคนอาจมีภาพจำว่าแร้งเป็นสัตว์น่ากลัว แต่ในความเป็นจริง พวกมันคือเทศบาลประจำผืนป่าที่ขาดไม่ได้เลย กระเพาะที่เป็นกรดแก่ของพญาแร้งสามารถทำลายเชื้อโรคร้ายแรงในซากสัตว์ เช่น แอนแทรกซ์ ช่วยตัดวงจรโรคระบาดไม่ให้แพร่สู่สัตว์อื่น หรือแม้กระทั่งมนุษย์ การหายไปของพวกมันจึงเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของระบบนิเวศ ด้วยเหตุนี้ โครงการฟื้นฟูประชากรพญาแร้งในถิ่นอาศัย จึงถือกำเนิดขึ้นจากความร่วมมือของหลายหน่วยงาน แต่เส้นทางนี้เต็มไปด้วยความท้าทายอย่างยิ่ง พญาแร้งขยายพันธุ์ช้ามาก ออกไข่เพียงปีละฟอง และการเพาะเลี้ยงในกรงก็ยากแสนเข็ญ ต้องใช้เวลากว่า 20 ปี จึงจะเพาะพันธุ์ได้สำเร็จเป็นครั้งแรก จนกระทั่งความพยายามอันยาวนานก็เกิดผลสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2567 พ่อป๊อกและแม่มิ่ง พญาแร้งในโครงการ ได้จับคู่และฟักไข่ลูกนกชื่อน้อง 51 ได้สำเร็จในกรงเลี้ยงขนาดใหญ่พิเศษ ที่สร้างขึ้นกลางป่าห้วยขาแข้ง นับเป็นลูกพญาแร้งตัวแรกในรอบกว่า 30 ปี ที่ถือกำเนิดขึ้นในบ้านเดิมของพวกมัน และล่าสุดในปี 2568 ทั้งคู่ก็ยังให้ไข่ใบที่ 2 ตามมา ตอกย้ำความสำเร็จและความหวัง การกลับมาของพญาแร้งในครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่ได้นกหายากคืนมาหนึ่งชนิด แต่คือการฟื้นคืนสมดุลให้ระบบนิเวศ และเป็นข้อพิสูจน์อันทรงพลังว่า ความทุ่มเทในงานอนุรักษ์ สามารถแก้ไขความผิดพลาดในอดีต และสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นได้จริง
สารพันธรรมชาติ PODCAST